น้องคนนึงอะค่ะเขาก็บอกว่าหนูได้แตะต้องจริงๆ แม้จะผ่านตู้กระจกแค่เราแตะมือกันอย่างเงี้ยแต่เขาได้เห็นตัวการ์ตูนที่เขาชอบหรือแบบตัวละครที่เขาอยากเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันใกล้แล้วก็เขามีให้เห็นได้มาหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยก็รู้สึกแบบว่าอาชีพเรามันดีแบบนี้เลยเหรอ สวัสดีค่ะชื่อ donut ค่ะนางสาว forida สุขสว่างค่ะเป็น mermaid โชว์ค่ะ เป็นนักแสดงค่ะนักแสดงระบำใต้น้ำเราสวมบทบาทในการเป็นนางเงือกเราก็เลยทำโชว์ที่ระบำใต้น้ำขึ้นมาก็เลยกลายเป็น mermaid โชว์ค่ะไม่ได้ชอบนางเงือกขนาดนั้นนะคะคือแบบว่าไม่ได้เป็นความฝันในวัยเด็กเลยว่าเราแบบอยากเป็น Little Mermaid นะหรือแบบดูการ์ตูนดิสนีย์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่อินเพราะว่าเราชอบว่ายน้ำแล้วพอเรารู้ว่ามันแตกต่างจากการว่ายน้ำที่เราเคยมีหรือเราเคยเป็นอยู่อันนี้แบบว่ายขาเดียวแถมมีชุดให้ใส่แล้วก็เหมือนตัวละครด้วยอะไรอย่างเงี้ยเป็นเหมือนปลาเลยอะไรอย่างเงี้ยสวยงามมากอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เราแบบหลงไหลก็เลยชอบอาชีพนี้ passion ของมันอะมันทำให้เรารู้สึกแบบอยากทำมันมากขึ้นเราเริ่มทำกับมันเริ่มหลงไหลเริ่ม happy กับมันอย่างเงี้ยค่ะใต้น้ำเป็นอะไรที่สวยงามมากมันสงบไม่ต้องคิดอะไรเยอะว่ายตามใจเราไปไหนก็คือตามใจเรามันเป็นอะไรที่เรามีสมาธิมากๆเวลาอยู่ในน้ำมันไม่ได้เกิดจากการสมัครหรือว่าเราเป็นนักกีฬาว่ายน้ำอยู่แล้วเราไปเห็นคลิปนางเงือกที่เขาเป็น professional จริงๆอะแล้วเรารู้สึกว่าอุ๊ยท่าแบบนี้มันสวยนะเราก็เลยลองเอามาฝึกเองก็ถ่ายคลิปลง Facebook จนพี่หัวหน้าทีมปัจจุบันเนี่ยค่ะเขาเห็นว่าแบบอุ๊ยน้องคนนี้ว่ายท่านางเงือกได้เขาก็เลยติดต่อเรามานั่นนะคะก็คือจุดเริ่มต้นเลยที่ได้เข้าสู่วงการอาชีพนางเงือกนางเงือกอะมันมีการระบำหลากหลายไม่ว่าจะเป็นการหมุนตัวตีลังกาหรือว่าทำท่าทางอะไรต่างๆอันนี้เราต้องไปซ้อมเพิ่มฝึกการกั้นหายใจให้ได้นานขึ้นการเคี้ยวหูการโฮชุด10 โลอะค่ะเวลาแสดงมันค่อนข้างที่จะเหนื่อยเราจะมักโดนคำวิจารณ์ในอาชีพเราแบบแปลกๆอะทำไมใส่แว่นชุดไม่เนียนทำไมไม่เก็บผมนางเงือกที่ทุกคนเห็นในแบบในการ์ตูนหรือภาพยนตร์พอมันเป็นนักแสดงเป็นคนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไม่สามารถที่จะแบบอยู่ในน้ำได้เป็นชั่วโมงเบื้องหลังมันโคตรจะทรหดทั้งความอดทนที่เราจะต้องเจอแรงดันน้ำความลึกต่างๆสิ่งที่เราจะต้องใช้ร่างกายเราหนักมากๆแถมน้ำทุกที่ก็คือเย็นมากใช้ความอดทนแล้วก็ฝึกฝนมันมากกว่าที่จะแสดงให้ทุกๆคนได้เห็นแบบนี้ค่ะ การที่เวลาเราเป็น นักแสดงอะค่ะไม่ว่าจะแขนงไหนก็ตามอะถ้ามันมีคนหรือใครสักคนมาชื่นชอบในผลงานของเราอะอันนี้รู้สึกประทับใจสุดๆไปเลยอะค่ะรู้สึกว่าเอ้ยเรามาแบบเติมเต็มให้คนอื่นเขาเนาะเพราะว่าเขาก็ได้เห็นจริงๆว่าความฝันของเขาว่ามันมีอาชีพนี้จริงๆให้เขาแบบเอื้อมถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆก็ประทับใจแล้วก็รู้สึกดีมากๆเลยน้องคนนึงอะค่ะเคยมาบอกเพราะว่าพอเขาดูแต่ในทีวีอะเขารู้สึกว่าเขาคงไม่มีโอกาสได้เห็นนะเขาพูดแบบนี้แต่พอเขาแบบเห็นเราอะเขาสามารถตามไปดูเราเวลาที่เราแสดงที่ไหนที่พอจะใกล้เขาได้อย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าหนูได้แตะต้องจริงๆแม้จะผ่านตู้กระจกแค่เราแตะมือกันอย่างเงี้ยแต่เขาได้เห็นตัวการ์ตูนที่เขาชอบหรือแบบตัวละครที่เขาอยากเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันใกล้แล้วก็เขามีให้เห็นได้มาหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยก็รู้สึกแบบว่าอาชีพเรามันดีแบบนี้เลยเหรออยากจะรู้สึกดีแบบนี้ไปตลอดไม่รู้ว่าจะได้ทำอาชีพนี้ไปถึงเมื่อไหร่อาชีพนางเงือกอ่ะเป็นจุดที่แบบ happiness สำหรับเรามากคือถ้ามีโอกาสได้ทำเมื่อไหร่อ่ะเรามีความสุขมากน่าจะมีความหมายกับคนอื่นน่าจะมีความหมายกับเด็กๆเพราะเราอ่ะอยากเป็นนักแสดงเราอยากมอบความสุขให้คนอื่นความหมายมันมักจะไปอยู่กับคนอื่นเพราะว่ามันไปเติมเต็มความสุขให้เขา